พามาดูการเติมน้ำมันปั๊มไฟฟ้าไฮดรอลิก ใช้เป็นน้ำมันไฮดรอลิกเบอร์ 68 ตัวแรก QQ 700 สามารถเติมน้ำมันด้านข้าง แข็งเล็กน้อย แข็งขึ้นเล็กน้อย ใช้ประแจเบอร์ 17 ขัน จุดนี้นะครับ เป็นจุดเดียวกันกับที่เราถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับ แล้วก็ใช้กาหยอดน้ำมันค่อยๆหยอดลงไปนะครับ พอเต็มแล้วก็ปิดฝาเติมแค่ครึ่งตาแมว ถัง ขันปิด ให้อยู่ระหว่างกลางตาแมว ส่วนตระกูลปั๊ม ZHH 700 สามารถเติมน้ำมันได้ที่ด้านบนถัง คลายฝาสีดำตัวนี้ออก ตามด้วยน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมัน 7 ลิตร หรือครึ่งตาแมว สำหรับตัวใหญ่ทั้งสองตัว เติมน้ำมันอยู่ประมาณ 40 ลิตร หรือเติมจนกว่าน้ำมันจะอยู่ระหว่างกลางตาแมว หากน้ำมันไฮดรอลิกเปลี่ยนเป็นสีดำสามารถถ่ายน้ำมันออกได้ตรงจุดนี้ ใช้ประแจเบอร์ 17 ขัน จบไปแล้วนะครับกับการเติมและเปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกของปั๊มไฮดรอลิกไฟฟ้า